สวัสดีครับ มื้อนี้ผมจะมา ฝนมีดนะครับ บ่ถึงกับแต่งนะครับ ผมมาทำความสะอาดมีดนะครับ มันเปื้อนนะครับ หลังจากกรีดไปเมื่อวานนะครับ เมื่อวานวันที่ 29 นะ มื้อนี้ก็ 30 มาเฮาเช็ดอยู่ตลอดนะครับ แต่ว่ามันก็เปื้อนอยู่ดีนะครับ เพราะว่า มันถูกยางเนาะ มาทำความสะอาดกันจั่งใดนั้นมา เบิ่ง พร้อมกับผมฝนไปเลยครับ จุ่มมีดให้เปียกก่อนนะครับ คือกันกับฝนมีดฝนผ้านะครับ เอาให้มันตรงๆนะครับ วางหินให้มันตรงๆไปก่อนนะครับ มื้อนี้ก็มีสองเล่มครับ แต่ละมื้อผมต้องฝนมีดสองเล่ม ของ ภรรเมียผมเล่มหนึ่งนะครับผม เบตงคือกันนะครับ ต่างแค่ยี่ห้อซื่อๆนะครับ ต่างแค่ ยี่ห้อแค่ทรงของมีดซื่อๆนะครับ เบตงคือกัน <coughs> เนี่ย หลังจาก ฝนนะครับทำความสะอาดไป จะขีดไปตรงๆนะครับ ตรงนี้ผมจะบ่ทันเอานะครับ ตรงที่เอาคมนะครับ ปาไว้แค่ส่ำนี้ก่อนนะครับ เอาที่มัน เอาวางหินให้มันตรงๆเรียบๆก่อนครับ โอ้ย กดหินแฮงโพดนะครับ เลยหลุดมือ หลุดจากมีด จั่งซี้ก็ได้นะครับ หรือจั่งซี้ก็ได้นะครับ แต่จั่งซี้มันจะวางง่าย แล้วก็เรา ถูมันจะง่ายกว่ากันนะครับ ตอนเราฝน นะครับ ตรงนี้มันเป็นรูปๆนะครับ ต้องได้เอาส้นนี่ ไถๆออก ครับผม เฮ็ดให้มันขาวสะอาดนะครับ คือจั่งมีดเราแต่งอยู่ครัวกินนี่แหละครับ คันมีดบ่สะอาดเราก็ บ่อยากเฮ็ดบ่อยากปาดอยากฝานอิหยังนะครับ เป็นประเภทพริก ตะไคร้มะนาวจั่งซี้นะครับมะเขือเทศ มีดเปื้อนผมก็บ่ฝานนี่ครับแนวอยู่แนวกินเนาะ มีดก็คือกันครับเราต้องเฮ็ดให้มันสะอาดอยู่แล้วเทื่อ มีดเปื้อนมันไปกรีดเลยก็ เกิดการติดเชื้อติด โรคง่ายนะครับ เพราะว่ามันเป็นสนิมนะครับ เมื่อวานก็กรีดไป400กว่าต้นนะครับผม ประมาณ450ต้นเนาะ ที่400 500ผมก็ต้องฝนนะครับ ผมจะบ่กรีด เกินหันนะครับเพราะว่ามีดมันเปื้อนหลาย <coughs> ซุ่มคมนะครับ ข้างนอกผมจะเอาตามคมเลยนะครับ ซุ่มคมก็จะประมาณนี้นะครับผม นะ ผมบ่เอาหลายนะครับ ประมาณนี้ ครับผม เอาน้อยๆเดียวนะครับ ไม่ต้อง ซุ่มไปไกลหลายนะครับ ข้างนอกนี่ถือว่าโอเคแล้วนะครับ มาเอาข้างในนะครับตรงร่องมันเพราะเมื่อกี้ผมทำความสะอาดเนาะ ผมเอาที่บ่ทันได้ใส่ นะครับมันยังเป็นเหลี่ยมอยู่ ที่นี่ผมจะมาเอาทางที่ผลประจำนะครับมันจะน้อยลง มันจะบางลงนะครับมันจะเข้าฮอดนะครับหมองร่อง เอาก็ใสๆออกนะครับสนิมนะครับ เจ้าคมนะครับ คมก็จะเอา สักประมาณนี้นะครับคมนะ โอ้ย จะเป็นแห้ง แค่ทำความสะอาดแล้วก็ เอาคมนิดหน่อยครับ เสริมความคมซื่อๆนะครับที่จริงมันยังคมอยู่นะครับผม แต่ว่ามาฝนมันสะอาดแล้วก็ต้องฝนเอาคมน้ำแน่นะครับเพื่อจีกรีด ทนไปอีกนะครับผม เดือยมันนะครับเดือยมุนๆนะครับเดือยผมก็จะปาดจังซี่นะครับ ปาดไปปาดมานะครับนี่เฮ็ดจังซี่นะครับขวดลักษณะขวดเอานะครับ ขวนเอานะครับ ก็โอเคแล้วนะครับ บ่ต้องหยังหลายนะครับ ประมาณนี้ก็พอนะครับ ทีนี้ก็มาเอาคมด้านพุงนะครับ ย่านพุงก็ บ่ได้ใช้กินหน้ายางอิหยังนะครับ แค่ เอาไว้ตัดขีดเส้นยางซื่อๆนะครับ เพราะว่าการกรีดแต่ละมื้อมันอยู่ที่ ริมเดือยตรงนี้นะครับ ริมเดือยตรงนี้ บ่รู้ว่า ชัดบ่นะ ริมเดือยตรงนี้นะครับ ที่กินเส้นยางไปนะครับ กินท่อน้ำยางไปแล้วก็เดือย เราก็จะมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็หูมีดนะ คันเปลือกหนาแน่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ที่หูมีดมันได้กินนะครับ เหลือจาก ข้างในออกมานอกนี่ก็จะประมาณ 3 มิลนะครับ เพราะว่าเปลือกยางผมมันบางนะครับ เปลือกยางที่ผมกรีดประจำมันบางนะครับ แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ นะ ที่นี่ผมก็จะ เอาหินอ่อนนะครับ หินตมนะครับ หินอ่อนหินดำมาเอาให้มันลื่นนะครับ มาฝนให้มันลื่นให้มันเหลื่อมนะครับผม ให้มันเงานะครับ เพื่อตอนเรากรีดไปมันจะบ่ได้ฝืดนะครับ เรากรีดไปมันจะได้ลื่นๆนะครับผม ตรงเดือยก็เฮ็ดคือกันครับผม ผมก็จะคว้านเอาจั่งซี้นะครับ แต่ละเทื่อผมก็คว้านเอาจั่งซี้นะครับผม อาจจะใช้เวลาหลายนาทีแน่นะครับพี่น้องครับ ด้านนอกครับผมที่นี่ ด้านนอกก็เอาให้มันเพียงกันเลยครับ เพียงกับอันมีดนะครับผม นะอันนี้ เอาตามมัน <coughs> เอาตามทรงมีดเลยนะครับ อันแถว มุมมันนะครับ มุมของมีดผมก็จะเอาไปจั่งซี้นะครับ มันจะได้ม้วนดีคือเก่าครับผม หรือเอาจั่งซี้ก็ได้นะครับผม ลงหินอ่อนให้มันหลายๆก็เพื่อให้มันลื่นนะครับผม ที่จริงบ่ต้องใช้หินอ่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าเรากรีดกระตุกมันจะฝืดนะครับผม เพราะว่าเหล็กมันกล้านะครับ มีดมันกล้า มันจะช้านะครับ สำหรับการกรีดยางของผมนะครับ เพราะว่า มันได้ฝนมีดทุกมื้อเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็เลย เปลืองแน่นะครับมีด ปีหนึ่งนะครับ ผมจะใช้มีดอยู่2เล่มนะครับ2เล่ม เริ่มแรกเลยนะครับ เริ่มแรกที่ผมเข้ามา เปิดกรีดหน้ายางนะครับ แห้งแต่คักนะครับ บ่ได้หาประสบการณ์เรื่องมีดนะครับ ว่าแต่เห็นมีด รุ่นนี้เป็นตาใช้ดีก็สั่งมานะครับ พอสั่งมาแล้วก็ใช้บ่ได้คมบ่โดนนะครับ เหมือนจะลักษณะว่ามีดปลอมนะครับ มันใช้บ่ดี เปลืองนะครับ เที่ยวแต่งเที่ยวฝนอยู่หั่นนะครับ แต่เข้ามาปีนี้นะครับ เพราะว่าผมกรีดยางมาก็สิ4 ปีแล้วเนาะครับ ส่งไคแน่นะครับ ปีหนึ่งก็2เล่มก็บ่ถึงกับหมดนะครับ ตอนนี้ครับ เพราะว่าบ่ค่อยได้แต่งมีดดูนะครับ แล้วนะครับผม การทำความสะอาดมีดแล้วก็เอาคมมีดนะครับผม แค่นี้นะครับ ยังอีกเล่มหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็สิ พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับผม จั่งใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับผม ทางช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอามอนกรีดยางนะครับ อยากให้หาสาระอิหยังดีๆ มีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมก็ เม่นเข้ามาครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ